สวัสดีครับผมชื่อนายจิรานุวัฒน์พานทองนะครับชื่อเล่นว่าครูแจ็คนะครับผมมีปัญหาเรื่องสายตานะครับทำกิจกรรมกลางแจ้งออกค่ายอาสานะครับ ลูกเสือ เมื่อไปเจอแสงแดดนะครับจะรู้สึกแสบตาตาพร่ามัวนะครับมามองไประยะไกลๆเนี่ยจะเพ่งตามากอาการแสบตา นะเพื่อนก็แนะนำว่านะให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคดูก็ซื้อมารับประทานนะครับประมาณหนึ่งเดือนก็รู้สึกการเห็นผลนะครับของสายตาเลยนะครับว่ามองได้ชัดเจนนะครับอาการแสบตาก็ไม่มีเลยขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะครับที่ช่วยบำรุงสายตานะครับผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคสุดยอดเลยครับ
ป้าชื่อบุภาภูมิรินทร์ค่ะ มีอาการเป็นต้อต้อเนื้อค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่า ก็มีอาการแสบแสบตา แล้วก็มีขี้ตาออกมาบ้าง น้ำตาไหล ตาแฉะๆอย่างเงี้ย แล้วก็ ป้าก็ไปดูทีวี ป้าก็เลยลองซื้อมาทานดู การเรามันแย่มากนะคะ แล้วก็กินวันละเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ด นะคะ กินไปสักประมาณเดือนหนึ่งจ้ะแล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมา สักสิบวันเนี่ยรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น และที่เป็นต้ออยู่ก็จะเลื่อนๆออกไป ดีมากเลยค่ะ ดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะ คุ้มค่ะ เพราะว่าไปหาหมอหลายครั้งก็ตรวจแล้วก็ไปไปหลายครั้งก็เสียเวลาและเสียเงินด้วย แล้วตอนนี้ก็ดีคอนแทคอ่ะมันก็ไม่แพงมันก็คุ้มราคา ลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ
ผมเป็นต้อกระจก สาเหตุมาจากมีโรคเบาหวานประจำตัว พอมากินยาตัวนี้เนี่ยครับ ตัวดีคอนแทคนี่ กินไปสี่กล่อง ผมสามารถขับรถไปไหนมาไหนได้ หมดไปสี่กล่องแล้วนะครับ อาการดีขึ้นมาก ผมได้กิน มาสี่กล่อง นี่กล่องเป็นกล่องที่ห้าครับผมทดลองไม่ใช่ทดลองกินนะครับ ผมรู้สึกว่าดีขึ้นผมก็ กินมาเรื่อยๆ
ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ